หมูช่ำแสบพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ข่อยเด้อพี่น้อง ถ้าข่อยผ่านกด YouTube ข่อยสิได้มีเงิน ข่อยสิเริ่มเก็บเงินซอยเหลือเด็กน้อยบ่มีทุนการศึกษา นี่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะพี่น้องข่อยสร้างช่อง YouTube ขึ้นมานี่เพื่อสังคมนะคะบ่แม่นเพื่อตัวข่อยเด้แต่ข่อยนี่กลับเอาเรื่องชีวิตข่อยมาตีแผ่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังค่ะ จุดประสงค์มาดามคืออยากได้เงินช่วยเหลือคนไม่มีหรือช่วยเหลือเด็กที่ไม่มีทุนการศึกษาค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ กดติดตามค่ะ มาเข้าเรื่องกันเฮ้าบานนี่พี่น้อง เดี๋ยวขอใหญ่ดอกไม้อ่าซุกดอกไม้ออกไปข้างๆก่อนนะคะ พี่น้องจ้ะเออมันจังบ่บังกล้อง มาดามเลิกงานมาวังหัน กะแวะซื้อของกิน มาดามแวะซื้อหน่อไม้กับเห็ดมาตัวพี่น้องนี่หน่อไม้อันฝรั่งหน่อไม้ต้มเป็นเส้นๆแบบนี้ล่ะ แล้วก็เห็ดเนี่ยพี่น้องเห็ดแชมปิญองค่ะ มันบ่มีเห็ดอันปวกเห็ดหยังเห็ดละโงกคือบ้านเฮาดอกเฮากะสมมุติเอา หวานเป็นเห็ดละโงกเห็ดขอกไข่เนี่ยพี่น้องก็สิแกงกินจักหน่อยนี่ก่อนสิแกงก็สิมาคุยกับพี่น้องนี่ล่ะคุยกันต่อเฮาบ้านนี่พี่น้องเอาดอกไม้ออกแล้วบ่บังหน้าบังตาคนแห่งงามอยู่ <laughs> ก่อนสิไปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหรือแกงเห็ดใส่หน่อไม้คุยกับพี่น้องก่อนเนาะ อาทิตย์นี้ลูกสาวบ่อยู่เด้ ลูกไม่อยู่ค่ะพี่น้องจ๋าอาทิตย์นี้เขาไปหาพ่อเขาตั้งแต่เมื่อวานค่ะเราเปลี่ยนกันทุกวันจันทร์จันทร์หน้าเขาก็จะมาหามาดาม แต่ว่าเมื่อคืนพ่อเขาแวะมา พอเพิ่นขึ้นมาทางเฮียนนี่มานั่งคุยกันถามข่าวถามข่าวเนาะ ทีนี้นะคะมาดามก็สังเกตค่ะสังเกตที่คอ ทองบ่อยู่ไอ้ทองเสียทองไม่อยู่ที่คอ ปกติทองเส้นนี้เนี่ย เขาใส่นี่ไม่ถอดเลยนะพี่น้อง ทองเส้นนี้คือเป็นทองที่มาดามซื้อให้ค่ะ ตอนแต่งงานกันเนาะพี่น้องเนาะมาดามกะคิดว่า โอ้ยอยากได้ของขวัญจักอย่างให้อนาคตผัวเด้ว่าคิดในใจ มาดามเฮ็ดหยังหูบ่ค่ะมาดามก็เลยไปตั้งวงเล่นปอกเด้งค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เป็นเจ้าค่ะ เพราะว่าวางแผนไว้ว่าจะหาเงินซื้อของขวัญให้อนาคตสามีเพราะว่าเราไม่มีปัญญาไปทำอย่างอื่นเพราะว่าเราจนเงินเราไม่มีค่ะ มาดามก็เลยตั้งวงเป็นเจ้าปอกเด้งค่ะปรากฏว่า วันนั้นชนะเลิศค่ะเจ้ากินเรียบค่ะลูกขาตายกันเป็นแถบๆค่ะพี่น้องจ๋า มาดามก็เลยได้เงินมา สองหมื่นกว่าสามหมื่นนี่แหละประมาณได้มาสามหมื่นประมาณ แล้วทีนี้มาดามก็เลิกเช้าเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ไม่นอนเลยนะเพราะว่า อ่าวันสองสามวันต่อมามาดามจะต้องแต่งงานกับเขา แต่ว่าเขายังไม่ได้มาเขายังไม่ถึงประเทศไทยค่ะเขายังอยู่ต่างประเทศอยู่แต่เขาจะมาถึงในสองสามวัน มาดามก็เล่นไพ่เสร็จนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องนอนกันเลยสลัวสเลแบบนั้นล่ะ ไปที่ร้านทองหัวเส้งเฮงเยาวราชเลยค่ะพี่น้องจ๋ากำเงิน สามหมื่นนั่นแหละจะไปซื้อทองให้สามีซื้อให้เขาเส้นนั้นน่ะหนักสามบาท ทีนี้พอไปถึงร้านทองมันก็ไปแต่เช้าโพดเนาะร้านทองพันเปิดมาดามก็เลยนั่งกินลาบ นั่งกินลาบหน้าร้านทองเลยพี่น้องจ๋า <laughs> ก็อยากหัวคักนั่งกินลาบถ่าร้านทองเปิดพี่น้องแล้วมาดามก็ไปซื้อทองเส้นนั้นนะคะนั่งกินข้าวร้านเพิ่นบ่ทันเปิดบัดนี้เพิ่นมาเปิดร้านยังกินทันแล้วแล้วนั่งกินลาบลาบดิบซ้ำเด้พี่น้องลาบงัวอยู่หน้าร้านทองกระสร้างฉันมีเงินฉันถือเงินไปฉันมีเงินกะกระสร้าง บัดนี้กินแล้วก็เซ็ตปากแล้วเรียบร้อยก็ย่างไปซื้อทองเจ้าของร้านทองมันก็ใส่กล่องแดงๆให้เนาะก็เหน็บใส่นมกลับบ้านมีแฮงค่ะเราก็ดีใจลึกๆในใจว่าโอ้ยกูมีแนวให้ผัวกูแล้ว กูมีแนวรับประกันให้ผัวกูแล้วแลกกันก็แต่งงานกันค่ะสามีก็สินสอดให้แม่มาดามหนึ่งแสนค่ะแล้วก็แหวนค่ะแหวนแต่งงานแหวนแต่งงานฝรั่งจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะสวมข้างขวานิ้วนางข้างขวาจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คนละวงอย่างนี้ค่ะ คนละวงค่ะแต่ว่าวงนี้จริงๆแล้วเป็นของเขานะคะอันใหญ่มาก อันนี้เป็นของมาดามแต่ว่าตอนย้ายออกมามาดามก็เอามาด้วยค่ะทั้งสองวงค่ะเรื่องอะไรจะเก็บไว้ให้ผัวเราต้องเอามาค่ะแล้วเราจะเอาไปขายค่ะนี่คือนี่คือการวางแผนของมาดามเรื่องอะไรเราจะเก็บไว้ให้เป็น ให้เป็นที่ระลึกมึงไม่ต้องเก็บหรอกกูจะเอาทองมึงเก็บอย่างอื่นก็แล้วกันทองนี่กูขอแต่ว่ามาดามก็ไม่พูดนะมามาดามก็เก็บมาด้วยใส่กล่องมาด้วยเฉยๆค่ะเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าแหวนไปไหนเพราะว่าเขาถอดทิ้งไว้ในลิ้นชักมาดามเอามาด้วยค่ะทีนี้เหลือทองค่ะทองที่คอที่มาดามซื้อให้ค่ะ
หมู่เจ้าเฮ็ดได้คือข่อยบ่พี่น้อง
ทองที่คอที่มาดามซื้อให้นะคะพี่น้องเมื่อวานเขาขึ้นมาบนบ้าน มารับลูกมาหิ้วกระเป๋าให้ลูกกระเป๋าเสื้อผ้า มาดามก็มองไปที่คอว่าอุ๊ย ทองบักนี่บ่อยู่ ทองมันถอดค่ะพี่น้องมันถอดทองออกแล้ว ก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยบักนี่ถอดทองนี่ว่าทองไม่มีมึงถอดไว้ใส่วะมาดามรู้ที่เก็บค่ะ
เสร็จกูแน่นอน
ก็คิดในใจว่า เสร็จกูทองเส้นนี้กูจ้องมานานแล้วแต่ว่ามันไม่ถอดสักทีพี่น้องมันใส่ตลอดทองเส้นนี้เป็นทองที่เขารักมากนะคือของขวัญจากเมียแต่ตอนนี้เราเราเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาก็คงถอด แล้วทีนี้มาดามเคยบอกเขาว่า เธอทองถ้าเธอไม่เอาฉันขอนะ ทีนี้เขาเขาก็บอกมาดามว่าจะเอาไปทำไม ถ้าฉันไม่ใส่ฉันก็คือเฟี้ยงลงทะเลมันว่าอย่างนี้มาดามก็เลยเงียบแต่นึกในใจว่าอุ้ยมึงอย่าไปเฟี้ยงของกูนะกูอุตส่าห์เล่นไพ่มาซื้อ <laughs> เออมาว่านนี่บ่พอทองพี่น้องมันถอดออกแล้ว แต่คิดในใจว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งกูจะขึ้นไปเอาบนบ้านมึงนั่นแหละกูรู้ว่ามึงเก็บไว้ตรงไหนแต่ว่าเราก็ไม่พูดเนาะเราแต่เราสังเกตเอาว่ามึงถอดทองกูแล้ว กูไม่ยอมให้มึง เอาไว้เฉยๆหรอกไม่ต้องเอาไว้ในลิ้นชักหรอกมันไม่มีประโยชน์กูจะเอาไปขายเอาเงินมาใช้นี่แหละค่ะมาดามแสบไหมคะมาดามจะวางแผนเอาทองมันอีกแล้วค่ะ สักวันหนึ่งมาดามก็จะขึ้นไปบนบ้านแล้วก็จะไปกับลูกแต่ว่าไม่ได้ไปขโมยนะแต่ก็จะไปกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็จะหยิบมาด้วยค่ะเขาไม่เรียกขโมยนะคะเขาเรียกหยิบติดมือมาเฉยๆค่ะเรื่องอะไรเราจะยอมให้เขาค่ะจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็เก็บอย่างอื่นเก็บรูปเก็บอะไรก็ได้ค่ะแต่ทองต้องเป็นของกูค่ะเพราะว่ากูสาไปละอดตาหลับขับตานอนเล่นไพ่ทั้งคืนเพื่อมาซื้อให้มึงเนี่ยแล้วมึงถอดไว้เฉยๆไม่ประโยชน์กูขอนะ นี่ค่ะมาดามไม่ยอมนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ผัวเรามันเป็นคนอื่นแล้วเราเรื่องอะไรเราจะไปยินดียินร้ายไม่สนค่ะมาดามใครจะว่ามาดามเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนเห็นแก่ตัวก็เชิญค่ะมาดามรับฟังค่ะมาดามจะหัวเราะชอบใจด้วยค่ะเพราะว่า <laughs> ความแสบต้องยกให้มาดามค่ะเพราะเพราะมาดามคิดว่าเออมันต่างคนต่างไปแล้วฉันเอาได้ฉันก็เอาเรื่องอะไรแล้วทองมันมีราคาค่ะพี่น้องอย่าไปให้นะคะผัวน่ะตอนแต่งงานกันก็ซื้อให้กันได้แต่ว่าเวลาเลิกกันอะไรที่มีประโยชน์สำหรับเราก็เอามาด้วยนะคะพี่น้องเอาติดมือมาด้วยพยายามหลอกล่อเอาให้ได้ค่ะทองเส้นนั้นหนักสามบาทมาดามจะต้องเอากลับบ้านไปเมืองไทยไปขายเอาเงินใช้ดีกว่าให้เขาเก็บไว้ค่ะ คลิปนี้มาดามก็คงจะพูดให้ฟังสนุกสนุกแบบนี้ค่ะ สนุกแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะคะพี่น้องนี่คือมาดามเป็นคนที่จริงใจกับทุกคนนะแต่ในในเคสที่เป็นผัวเมียกันเลิกกันไปแล้วนี่ ไม่ยอม กูจะไม่ยอมมึงเด็ดขาดอะไรที่กูเอาได้กูเอาค่ะคลิปนี้มาดามคุยแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปแกงหน่อไม้กับเห็ด กินก่อนเลยค่ะพี่น้องไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แกงเห็ดข่อยบ่ต้องมียานางขอให้มีบักพริกผงชูรส จบ หน่อไม้ค่ะสุดท้ายบาดนี้ใส่ผักพี่น้องผักที่ไปเก็บมา จบเรียบร้อยค่ะพี่น้องผักเฮากะ ยุบแล้ว ก็สิกินท่อนตัว บาดนี้แซ่บๆแกงหน่อไม้ใส่เห็ด อันขอกไข่ ข่อยสมมุติเอาพี่น้องเจ้ายามาซ่าข่อย แล้วก็ใส่ผัก แซ่บๆสดน้ำฮ้อนๆโกกๆทั้งตัว หมูแซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อนค่ะ